สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำแกงปลากระป๋องวุ้นเส้นมาฝากกันค่ะ วิธีการทำทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ แต่รับรองว่าทำออกมาแล้วรสชาติจัดจ้านเข้มข้นถึงใจแน่นอนค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะและนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วุ้นเส้น ถัดมาจะเป็นในส่วนของเครื่องแกงโขลกรวมกัน ก็คือจะมีข่า ตะไคร้ พริก กระเทียม หอมแดง ในส่วนของการโรยหน้านะคะ เราจะมีตะไคร้ พริก หอมแดงบุบ ใบมะกรูด ต้นหอม ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา ผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาปั่นเครื่องแกงกันก่อนนะคะ มีหอมแดง ข่าค่ะ ถัดมาเป็นพริกนะคะ ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะปั่นแบบหยาบๆนะคะ เราจะไม่เอาละเอียดค่ะถ้าสมมติท่านผู้ชมท่านใดไม่มีที่ปั่นนะคะ สามารถนำไปโขลกได้ โขลกแบบหยาบๆค่ะนี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราจะเอาหยาบๆแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือต้นหอม เราจะหั่นแบบหั่นท่อนนะคะ นำไว้ใช้โรยหน้า หอมแดงเราก็จะทุบให้บุบๆแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวพริกนะคะ เราก็จะทุบให้บุบๆแบบนี้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้โรยหน้านะคะ และพอเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ และพอเราใส่ตะไคร้ลงไปแล้ว ถัดมาก็จะตามด้วยหอมแดงค่ะ หอมแดงแล้วก็จะตามด้วยเครื่องแกงที่เราได้ปั่นหรือว่าโขลกไว้เลยค่ะ และส่วนประกอบถัดมานะคะ เราก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้ตามชอบได้เลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะตั้งไฟรอจนเขาเดือดค่ะ และตอนนี้แกงปลากระป๋องของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเขาเดือดได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะ เราจะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ถัดมาตามด้วยผงชูรสค่ะ ส่วนประกอบถัดมาเป็นน้ำตาลค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ และพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ถัดมาเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้านี่แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็สามารถใส่ได้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะทำแบบใส่น้ำปลาร้านะคะ เพราะว่าเราอยากได้รสชาติที่อร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถชิมรสชาติได้นะคะ สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยค่ะ และพอเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ สำหรับวุ้นเส้นไม่ต้องแช่น้ำนะคะ นำใส่ลงได้ทั้งแบบนี้เลย และพอเราต้มมาสักพัก ตอนนี้ส่วนประกอบทุกอย่างของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดและพริกที่เราได้ทุบบุบๆไว้ ที่เราเตรียมไว้สำหรับโรยหน้าใส่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ และพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก่อนที่เราจะปิดแก๊ส ยกลงจากเตา เราจะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมเราจะหั่นแบบหั่นท่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และพอเราใส่ต้นหอมลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในขั้นตอนถัดไปพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ สำหรับสูตรนี้เราใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ